เาวกินหอยซื้อหอยอีย่างไป้นางลมอันนี้โล6ิพันกว่าประมาณโลละร้อยนี่แหละอันแล้วมือแหลมดกินหอยน้ำผูดสตาวเืออยอาหารลาวเนาะอาหารธรรมชาติรถาาไฟกราาะตงหน้าผากัอาแล้ววะยานยานพระเห็นยานพระเห็นโลตลาด ตลาดลาวคือตลาดที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในนครหลวงเนาะตหาดน่าจะมีหลายอย่างแถมเลยเอ้ยเ่ยบรรยากาศตู้ยยังอะไรตู้ตูนโอ้ตูนสะออเด้เอาวะไอ้สาวดาวมีฮอตเมย์ไหสาวดาวพาไป็นตลาดลาวมีฮอตแม่์ไ ปยานนั่นน่นมาเ้วมันเจยบไปเแห้งเนาะโล่เจ็ดซนโล่เจ็นก็ประมาณโลละพันเนาะเม่นก็พันพันพันตายโล่พันร้อยอยากกินอันนี้เขาได้อันตัวอันเมงไหมละทุกคนจิงดีเสนหนึ่งกับเมงจัลวดเมงจหลวดมือนี้สาวดาวพาเปรนตลาด สอบกินเอียนเคยกินนะตัน้อยๆเดีดีเห็ดอียรงเต็ดปัวลงานอนอปังเอามาดนละวะหอยะเามอันนี้หอยอแค่เป็นหอยปวะโลเท่าไหร่ ก็สวทยนา่แม่นี่กันโนยแต่แมนแต่นี้มันตัวนี้มันจะเป็นหอยลวกก็จะเป็นหอยคันอ๋ออ๋ออันนี้มันหอยกินข้าวอ่ะนั่นแมนอ่ะอันนี้คือกันวะอ่าดูนี่วะแมนแมนถ้าสิวยคันลวกถ้วยคันไม่ถอยกินข่าอ๋อตัวนี้วะปนกันยังเขาตัวไข่เดียวตัวนี้เป็นหอยเอาในนึง อาโล่เน่งบอกตัวนั้นเด็กกระปนกันไรมันเป็นอะไรเดียวเราเลือกเดยเลือกเดอันนี้เลือกเดี๋ยวเลือกได้อันนี้เลือกได้บวอันนีเราไ่อยากได้มนอันนี้เราบ้านมะโนยพุดธะาอันนี้แล้วมนกันใหญ่โพธิน่นกระเด็นกระเมันจะเสพขันใหญ่พ ดาวดาวกำลังเติมตะแคงทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบ่งนี่อันนี้คือมักนัดมักนัดคือเนีโอ้มักนัดลองจับเบ่งดูมันคือว่ามีเออมันคือเป็นเซซี่มีลายหัวมันเป็นกินตีอันนี้นะ เอาไปบูชามนม้มีนอาบูซาเหพีเหีอีกแค่พูดบอกรีบงซีนเด็ดโลซาวอันนี้อันนี้มันตุ่ยหยงก่จับจาจับนอันนี้ไม่จานละแสนเบิร์ว่า คนละ5 0 0 0 0บอันนี้ปลอได้บอันอันนี้ผลอันนี้นะแมนเอาบอสเอาอะรปนี่ยยูบอต้าดูดเบอ่ะหากเอามาตัวนี้นัเรีนมาไปกินป้าตะเคทุนคลปลาคออุ้ยกบสีเหลือง ่ค่ะก็เห็นนี่เราคิดว่าเสร็จแล้วค่ะเอาคิดต่างกันอันนี้อันนี้อันนี้เาได25 5ต่างกัน่คือกันนั่นแหละเอาออมักแตงน้อยหนมัก กบสีเหลืองเหรอวะกบมันอยู่ในพื้นที่อันใดมันจะคลับไปตางนั้นอ๋อใส่บอลพื้นที่มันเป็นสีอันนี้กะตอเลี้ยงยังใส่สันน่าจะเตาเลี้ยงอยู่กบองอ๋อใส่เฟืองทุกคนแกปูผาของฮู้วะกบอันนี้มันกบฝรั่งเลี้ยงใส่เฟืองมาสันดิกินสะดว ไปเสื้ออันเดี่ยวสเจ้าสิบเอวเองว่ะไปคือว่าซื้ดเองก็ซื้อมาหาคือว่ายุติเย็นก็มีละอันนี้อันนั้นะเจ้าสงเดกลสิบแปเออบบเมื่อกี้ซโรอะไรก็เอออันนี้ก็เจ้าขายโลสิบแปดเดก มึงไหมกบสททีเหลืองทุกคนซื้อมาอันนี้กับกินโบได้นนกับเครื่องที่เราได้เนาเดี๋ยวเขาจะมาแต่กง,งกินบงทางล่างกับแมน <laughs> ตอนนี้รถติดเนาะดิผู้สาวก็ขับรถเมื่อยเหมือนเมือม่อ ยังกาฟ้ามืดเป็นไหมป้าทุนฝนจะตกแล้วรถกระติดมาห้องแล้วฝนตกีเกี๊ยมเนาะอันนี้ก็เกี๊ยมอันนี้ซีต้มหอยใส่โหสีไข่ใบขีหูดก็กระเทียมอันนี้ก็เกียมลางอันนี้กะซีท่าใด้ค่ะติดจุม่มเหมาะตูตัดเลน mm hmm. สาวลังผัก่านวัอนีน้เขามีสามเมนูเนาะเามีทอดแไหมต้มหอยต้มหอย,อยนี่ย้ตนาแต่ว่าฝนตกอยากกินย่างฝนก็นกสกดสีทอดมาอัปเดตให้ทุกคนเบิงอีกเด้อ ได้ยินแต่เสียงฝนอันนี้เขาก็ลวงหน่อยอทุกคนฝนตกแห้งแง่คันว่าเปลือกเอ่อคันว่าอันนี้มันออกแล้วมันสุกแล้วเนาะ ตอนนี้แกบุ้งก็เริ่มสีทอดแมหม่ยแล้วยายานไหมนะขึ้นก่อโอ้ยลงไปแล้วไปใส่เบิดมันนะอะโอ้ปกติจะคนจะพอดตัวนี้ก่อนแล้วจะมาออนแซมโแซมกับเบิร์กกับที่มือแล้วเออมันลงไปใส่พ้อมกันเออ ต้มยทอดแล้วที่เป็นขั่วแหละที่แม่ว่าเป็นอย่างกินใดกระปรองหรอสูตรแก้ปุ่มที่นี่กระเบิดด้วยกระเบิดกระหน่อนเป็นก้อนเคยขันเราอันขันใดไครทุ่งเราก็ต้องแบอัด ย่งตำบมะเขอไก้อนทุกคนแร้ก็บรรจสุกกันให้สีมันจะน่ารักนี่ก็คือเครือุดไปน้อยเตรียมน้อยจะลายจหลายสูดเดียวกั <c oughs> นครตับมะเุืจริงแล้วคาหวานนิดนอร่อยเลดอย อร่อยที่ส้ดขามาเบิ้งตอนเร็วเอาเด้อนี่ทุกคนมันโบมีอันนะั้นนะน้ำมันมะพร้าวส,สุดเลยไม่โอ้ยไม่ าแล้วสองเมนูแล้วทุกคนอันนี้จะเป็นทอดแมงไม้าและครับหอยชิไฮซาวดาวซีมแม๊มาซีมจะซีมอย่างก่อนซีมแมงไม้ก่อนอาหารโปรทอดม <บน S 1> <บ>ันจะมีแมงจะรวดแล้วก็มีแมงแมงจิงรีบอ่ะชิ่นหายแบบอันน <มา S 2> ี้จะมาได้ส่งอ่ะมันจะมาเหมนกันตัวนี้น้มีไข่ก็อือืมเ เป็นยังไงอร่อยแซบเวอร์แม่มักไข่มันมันไข่กินอะแตกไปตุกตุกตุกยังไปะกินแบบตุกแต่มันกรอบใช่ไหมหร่อยมากเลยเบอร์หอยตัวบักางใหญ่จอบกวยมักขึ้นตัวใหญ่อันไหนย้อยเหรออันน้อยจุ๊กจุ๊กกินกับเกลยวซีฟู้ดของแจมบุ๋งสุดหมั่วตี นี่นนะปา้าทูเฮ็ดไปนำกินไป้นำเนาะแซ่บบออร่อยเวอร์ทีฮอดอีพออีเมะนี่ผักเพียร์ไข่แห้งมันมาจบ่อันนี้เพียรของสาวดาวเห็นบอกเมื่อวันมันจนอันนั้นเระบอติดหม้อเระบอจกักรสูตรเฮ็ดเซลวันได้นี่นะมันต้องต้มให้สุกก่อนมันบอ่อกต้มให้สุกแล้วเอาน้ำเค็ม เนี่อันนี้กัลซินผนซอยเนาะอันนี้กากเกียยพกเซลล์เยังถ่ายจังไนยก็จะได้กินมันเค็มคุ่นอันนี้เฮดเจลมันหรอเจลเพียงเขาต้องกรองเอาขี้เนื้อเอาอีหยังมันออกก่อนมันยาชอบกินยาเหมือนงัวงัวกินยาแล้วเขากินงัว หอมเพียเดี๋ยวเอาในตุมเห็ดล้วก็อย่างก่อนหอมหอมเนาะโอ้เบาๆหอมๆแหละค่า้วใส่ซินเนลี่นำกับชีหอมเนะาะเยอะไปหอมมากพี่เด็เห็ดเจวของสาวงามสุดภัยสุดมันเนาะฝนตกอย่างบ่าสาวทุกคนเอ้ย ไปนั่นดดนเท้โดนมาเนอะเราเห็นนมันละกันสาวสาวสาวออกถอกแล้วก็สาวสาวสาวพี่อแล้วเจียวชิ้นนี้าแล้วยังสิใส่หอมเลย มึงทอกันเลยขับสุดใจน้ำเปียะน้ำเปียะวาสิให้อันเพื่อนลองกินดิบเนาะแต่ว่าเพื่อนวาเพื่อนไม่กินดิบไงปลากระกินดิบอีอย่าง,โโง,งก,กินปลงปลาดแปงกินเนาะ ทะลเลแบบมันเป็นซีนนั่นน่ะเนาะหอมเท่หิวเ่าแต่ว่ากินไปแล้ว50%สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ใส่เลยวะคนเร็วละเนาะปรเด็กระจุ่มเร็วละเร็วจะมากินครบอาหารสองคนกิน เดี๋ยวจะขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อทุกคนจะกินข้าวก่อนเ้าทุกคนฝากทุกคนกไลค์กแชร์เปเ็นกำลังใจให้เดเด้อบ๊ายบาย